สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ก็ จริงๆแล้วไม่อยากจะอัพคลิปอะไรเลยนะคะก็เผอิญว่าวันนี้อะค่ะมีโอกาสได้เข้าไปที่ช่อง เคที่พาลุยนะคะก็ทีนี้นะคะตัวน้ำเน่าเองกำลังจะเขียนว่า กำลังจะสวัสดีเจ้าของช่องนะคะแต่เผอิญว่า มีเปรตสัมภเวสีผีตัวไหนหรือว่าอีซาตานตนใดหรือไอ้เหี้ยตัวไหนไม่ทราบนะคะที่ใช้ชื่อช่องว่า น้ำเน่าเทยชายแดนนะคะเข้าไปคอมเมนต์ในลักษณะที่ส่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างตัวน้ำเน่าแล้วก็ตัวพี่อีกช่องหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าทำไปเพื่ออะไร ถ้ามีปัญหาทางจิตไปหาหมอค่ะไอสัตว์อีเหี้ย นะคะ หยุด นะคะตัวหนูไม่คิดที่จะวุ่นวายไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้ว นะคะไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ เว้นทุกช่องจริงฟังทุกช่องจริงนะคะแต่หยุดเถอะค่ะนะคะหยุดนะมันไม่เป็นผลดีอะไรต่อใครเขาเลยนะคะโดยเฉพาะตัวหนูถามว่าหนูแคร์ไหมไม่แคร์ไม่สนใจไม่คิดที่จะอะไรด้วยนะคะ แต่ มันน่าสมเพชในการกระทำ ของบุคคลที่ทำการปลอม account หรือใช้ชื่อหรือใช้รูปภาพของหนูเข้าไปนะคะเพื่อที่ส่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมันบ่งบอกถึงว่าจิตใจของคุณต่ำทรามนะคะหยาบกระด้างนะคะเหี้ยส่งมาเกิดนะคะชิงหมามาเกิดด้วย นะคะ ทำเพื่ออะไร สนุกเหรอคะ ถ้าสนุกก็ทำต่อไปนะคะสำหรับตัวหนูไม่แคร์ don't care นะคะ เพราะว่ามันไม่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นหรือเลวร้ายลงนะคะ เออ ไม่รู้จะยังไง นะคะ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย พยายามที่จะนิ่งที่จะตอบไม่ตอบโต้หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะ หรือใครที่พยายามที่จะสื่อ หรือทำอะไรให้ให้สื่อถึงหนูว่าเป็นตัวตัวเป็นตัวหนูทำนะ หยุดเถอะ นะคะหนูถอยแล้ว หนูยอมถอยออกมาแล้วหนูไม่วุ่นวายอะไรกับใครแล้ว นะคะหนูก็เว้นเว้นของหนูไปเรื่อยๆนะคะและโดยนิสัยของหนูไม่เคยคิดที่จะทำให้ใครทะเลาะกันไม่ชอบเสี้ยมให้ใครตีกัน นะคะนิสัยของหนูเป็นอย่างนี้หนูชอบหามง นะคะ หนูชอบหามงนะคะ และไปคอมเมนต์บอกว่ามีคลิปเสียงจะส่งให้คลิปเสียงอะไรคะ ถ้ามาฟังในคลิปของหนูเมื่อวานนี้นะคะหนูพูดถึงหมายถึงว่า คลิปที่แม่แพรวเปิด มันไม่จบท่อน มันมียาวกว่านั้นเพราะหนูจำได้ว่าหนูพูดอะไรไปในคลิปนั้นมั่ง ไม่ใช่ว่าหนูมีคลิป ไอสัตว์ไอเหี้ยอีดอกนะ ฟังให้จบก่อนที่จะไปคอมเมนต์หรืออะไรตามติดชีวิตกูจังรู้ด้วยรู้ล่วงหน้าด้วย นะรู้ด้วยว่ากูจะไปแจกก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้ ตามกูทุกโพสต์ตามกูทุกคลิป สมองอะ มีไว้ทำมาหาแดก นะ ไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเขาทะเลาะกันหรือตีกัน ไม่เข้าใจว่าโคตรเหง้าบรรพบุรุษคุณสอนคุณมาแบบไหน ถึงได้คิดการกระทำที่ต่ำตมอะไรแบบนี้ออกมาเรื่อยๆโดยที่ไม่หยุดไม่หย่อน พักค่ะพัก พักนะ กินยานอน นะ คนคนนี้ถ้าบอกว่าไม่ยุ่งคือไม่ยุ่งไม่ได้ทำคือไม่ทำ ไม่ใช่คนที่หลายหน้าไม่ใช่คนที่ซับซ้อนเป็นคนที่ตรงๆนะคะ คำพูดคำไหนที่เคยพูดออกไปก็ยังยึดถือคำพูดนั้นเป็นหลัก เหนื่อย เหนื่อยแทน นะ เหนื่อยแทนมากๆเลย ถ้าคิดที่จะทำให้หนูโดนถล่ม หรือทำให้คนอื่นเข้าใจหนูผิด ทำไปเลยค่ะ ทำไปเลย เพราะว่าตัวหนูบอกตั้งแต่แรกเริ่มมาแล้วว่าหนูไม่อยากจะมีช่องซะด้วยซ้ำไม่อยากจะทำช่องซะด้วยซ้ำเพราะว่าที่หนูไปที่ YouTube ที่หนูแว้นแว้นตามช่อง YouTube เพราะว่าหนูอยากมีเพื่อน หนูไม่ได้อยากได้รายได้ นะถ้าเกิดว่าหนูอยากได้รายได้อะไรขนาดนั้นอ่ะหนูทำเป็นคลิปลงทุกวันและคอนเทนต์หนูมีเยอะแยะในการทำงานหนูลงไปแล้ว นะแต่ว่า <coughs> ปัจจัยหลักของชีวิตหนูคือการทำงานของที่บ้าน อ่ะเดี๋ยวหลายๆคนบอกอ้าวแล้วทำไมปีที่แล้วมันอยู่ได้ทั้งปีปีที่แล้วว่างงานนะคะด่านไม่เปิดแต่ปีนี้ด่านเปิดมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้วหนูทำงานทุกวัน นะคะหนูเข้าไปฟังทุกช่องหนูคอมเมนต์ทุกบ้าน นะคะก็ไปในชื่อของน้ำเน่านะคะ Channel นะคะแต่ที่โผล่มานะคะที่โผล่มาให้เห็นเลยคือน้ำเน่าเธอชายแดนเนี่ย เฮียนะ เฮีย นะครับถามว่าชื่อช่องนี้มีไหม ในบ้านรองหนูมีชื่อนี้ค่ะ และหนูแคปชื่อบ้านรองหนูทุกชื่อส่งให้แค่สามคนเท่านั้น และมีแค่สามคนเท่านั้นที่รู้ว่าบ้านรองหนูนะคะ ชื่ออะไรมั่ง นะคะ แต่หนูก็เคยเคยพูดหน้าชุมชนหนูเหมือนกันว่าชื่อบ้านรองหนูมีอะไรมั่งนะคะ จะให้ดี นะอยากให้คนอื่นด่ากูมากอ่ะใช้ชื่อน้ำเน่า Channel ไปคอมเมนต์ด่าเลย นะนั่นอาจจะได้ผลไวที่สุด ไม่ต้องไปปลอมเป็นน้ำเน่าเธอชายแดนเพราะมันไม่ตรงจุด เอาน้ำเน่านะเอาน้ำเน่า Channel ไปเลย นะ หรือถ้าอยากได้ช่องนี้อ่ะทักมานะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค ไอ เอ็น จี นะคะ เจ ยู เอ็น จี สองสี่ ทักมาบอกกู ว่าอยากได้ช่องนี้กูยกให้ เพราะกูไม่คิดจะทำช่อง กูเหนื่อยที่จะต้องมานั่งตอบคำถามในสิ่งที่กูไม่ได้ทำ กูเหนื่อยกับสิ่งที่ <coughs> เอ่ออะไรจะบอกว่าไงดีอะ ต้องมาแก้ตัว ต้องมาพูดซ้ำๆซากๆในสิ่งที่กูไม่รู้เรื่องและกูไม่เคยคิดทำด้วยในสมองกู ถึงแม้ว่ากูจะโง่ถึงแม้ว่ากูจะซื่อบื้อหรือจะผีบ้าจริงๆต้องแต่กูไม่ใช่คนที่เนรคุณคน ถึงแม้ว่าวันนี้อะไรหลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิม แต่กูยังเป็นคนเดิมคือยึดถือคำเดิมกูไม่ใช่คนที่ชอบเนรคุณใครและไม่เคยเนรคุณใครด้วย หยุด หยุดนะ เหนื่อย เหนื่อยแทน พักบ้างพักพักพักสมองพักนิดนึง ไม่มีอะไรจะทำก็เดินเดินเข้าป่าไปชักว่าวตกเบ็ดนะคะ เพื่อสมองผ่อนคลาย อืม คนพวกนี้ต่อให้สาปแช่งให้ตายไปไงอ่ะ สำหรับคนที่จิตไม่ปกตินะคะ มันไม่รับรู้อะไรหรอก มันก็จะคิดว่ากูไม่แคร์กูไม่สนเพราะที่เขาด่าเขาด่าฉันทางนี้เพราะว่าเป็นรูปของฉัน ชื่อของฉัน เขาไม่ได้ด่า แต่ <coughs> นะ จิตของมึงอ่ะ ไม่ปกติ นะ ไปหาหมอ ทำไมไปหาหมอบำบัด ไม่มีเงินไปหาหมอบอกกู นะ โรงพยาบาลจิตเวชกูรู้จักกูพาไป มันน่าจะหนักแล้วนะอาการขนาดนี้น่าจะหนักไปเรื่อยๆแหละ กูเป็นคนที่ไม่ชอบอัดคลิปเสียง กูไม่อัดคลิปเสียง เพิ่งมีหลังๆมาเนี่ย ที่กูเริ่มรู้ว่าอะไรเป็นอะไร กูอัดไว้เพื่อป้องกันตัวเอง แต่ถามว่า <coughs> ที่กูอัดไว้ มีอะไรเสียหายไหมไม่มันเป็นคือเรื่องจริงที่กูพูด กับใคร มั่ง แล้วกูพูดถึงอะไรมั่ง นะ สิ่งที่กูพูดไปหน้า A แต่เสือกเอาไปพูดต่อเป็นหน้า B มันคืออะไรกูอะนั่งขำนะ แต่กูไม่พูดกูจดข้อเปรียบเทียบในสิ่งที่กูพูดไว้ นะ กูจดไว้เป็นข้อๆเลยยี่สิบกว่าข้อ นะ พูดกับกูอีกแบบแต่เอาไปพูดต่ออีกแบบ นะกูจดไว้หมดนะ แต่กูเคยกูเฉย นะ กูจดเป็นข้อๆไว้ นะคะ นะคะนี่ กูจดไว้ แต่กูไม่คิดที่จะตอบโต้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่มีความสำคัญอะไรสำหรับชีวิตกู ในเมื่อกูพยายามที่จะอธิบายและใครไม่เข้าใจก็ช่างมันคือกูเหนือที่จะตอบ เหนือที่จะพูดแล้ว นะ อยากทำอะไรกันก็ทำ อยากทำอะไรก็ทำนี่คือที่กูจดเป็นข้อๆดูนะ มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ ถึงข้อสิบอะไรเนี่ยแล้วมีฝั่งนี้อีกไม่หมด นะ อ่า ประเด็นคลิปบอกรักนะแต่ประเด็นเงินนั่นนู่นนี่ประเด็นที่ใครบางคนพูดว่าขอประเด็นอ่าบล็อก อ่าประเด็นพูดเรื่อง อ่าว่าหนูบล็อกพี่หมูน้อยหรือประเด็นอะไรก็ช่างที่หนูพูดออกไปกับใครอ่ะหนูจดไว้หมดหนูจดไว้ตั้งแต่วันที่หนูคุยสายกับเขาและหนูก็อัดคลิปเสียงไว้ด้วย แต่ที่เลือกที่จะไม่ตอบโต้เพราะอะไรเพราะอยากให้มันเงียบอยากให้มันหยุดอยากให้มันสงบ นะเพราะถือว่าช่วงนั้นพี่เขาเข้าใจเราแล้ว เราถึงไม่พูดอะไรต่อแต่พ่อนะคะเราคิดว่าเราอธิบายไปแล้วมันน่าจะจบแล้วแต่ มีโอกาสได้ฟังจากคนอื่นแชร์มาให้ดูว่าโดนอีกแล้วนะ อืมแล้วก็นั่งขำในสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะตัวพี่เขาเองเขาไม่ได้ฟังจากปากหนูโดยตรง และไม่ได้มาร่วมรับฟังในวันนั้นด้วย นะว่าคุยอะไรกันอยู่แต่สิ่งที่พูดออกไป มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูด อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งช่างมัน แต่อย่างตอนนี้ไอ้เรื่องประเด็นที่ร่างปลอมของอย่าเรียกว่าร่างปลอมหนูเพราะชื่อช่องหนูชื่อน้ำเน่า Channel เนาะแต่ที่มันใช้ชื่อก็คือ น้ำเน่าเธอชายแดนนั่นก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของหนูเหมือนกันที่เป็นบ้านรองนะคะแต่ว่าไปคอมเมนต์ในบ้านนั้นนะมันไม่ตัวหนู นะครับจริงๆไม่อยากทำคลิปที่จะ ออกพูดอะไรพวกนี้แต่เผื่อว่า ใครได้ไปเห็นหรือใครได้ไปดูจะสื่อไปเลยว่าจะตีความหมายเลยว่าหนูเนรคุณ หนูเสี้ยให้คนทะเลาะกันซึ่งไม่ใช่นิสัยของหนูถ้าใครที่รู้จักนิสัยหนูจริงจะรู้เลยว่าหนูเป็นนางงามชอบหามงชอบประสานให้คนที่ทะเลาะกันดีกันนี่คือจุดประสงค์ของหนูนี่คือความจริงที่หนูทำอยู่ทุกทุกครั้ง นะคะ ทำไมถึงชอบหามง ทำไมถึงชอบเป็นนางงามสันติภาพ เพราะว่าเราได้รับนะคะการสอนการอบรมจากพี่ตาแฟมิลี่นะคะได้รับการสอนจากพี่เอ่อ แอดปินนะคะพี่มาลิของเรานะคะว่านะคะ บางทีนะคะบางเรื่องเราผ่านแล้วก็ผ่านไปอันไหนที่เคลียร์กันได้ก็เคลียร์ดีกันได้เป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันนี่คือสิ่งที่ได้รับการสั่งสอนจากพี่ตาแล้วก็แอดมาลิมาตลอด นะคะ หลังจากนั้น <coughs> ถามว่า มันมีผลอะไรกับชีวิตหนูไหมดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ต้องขอบคุณพี่ตาแฟมิลี่และขอบคุณพี่มะลินะคะที่คอยชักนำหนู ให้ เป็นหนูอย่างในทุกวันนี้นะคะแต่วันนี้มันคือมันทนไม่ได้จริงเข้าไปเห็นร่างของตัวเองอีกหนึ่งร่างนะคะซึ่งไม่ใช่ account ที่อยู่ในเครื่องเออชื่อชื่ออ่ะเป็นชื่อในเครื่องหนูจริง แต่ภาพหน้าโปรไฟล์ กับ หน้าโปรไฟล์ตัวปลอมกับโปรไฟล์ตัวจริงของชื่อช่องเนี้ยมันคนละรูปกัน นะ ซึ่ง อยากจะขอนะคะขอเลยนะ ไปหาหมอ ไปพบจิตแพทย์ หรือไม่อย่างนั้นก็พักผ่อนพักผ่อนนอนกินยาหลับนอนมั่งนะ อย่าแบบ เที่ยวสร้างเรื่องสร้างราวมากนัก นะ อย่าสร้างเรื่องสร้างราวคนอื่นมากนัก นะฝากไว้คิดนะคะสำหรับคนที่ใช้รูปของน้ำเน่าไปเป็นรูปโปรไฟล์และก็ใช้ชื่อช่องที่เป็นชื่อเดียวกับน้ำเน่านะคะนั่นก็คือเอ่ออะไรวะน้ำเน่าเธอชายแดนไปคอมเมนต์ในบ้านอื่นนะคะซึ่งสื่อให้เห็นว่าเป็นการเสียมตีกัน เพราะฉะนั้นเขาบอกในคลิปนี้นะคะว่าไม่ใช่น้ำเน่า นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไว้นะคะก็ เราอาจจะ ตามตัวยากแต่หนูเชื่อว่ากฎแห่งกรรมผลแห่งการกระทำ ที่เขาได้ทำ นะคะ มันจะย้อนกลับหาตัวเขาเองนะคะสิ่งที่หนูเจอนะคะจากการกระทำของคนเนี้ย ใครไม่รู้ล่ะ นะคะที่ทำให้หนูเจอเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย นะคะ หนูอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง หนูไม่ขอจองเวรจองกรรมนะคะ คิดดีได้ดี นะคะคิดชั่วได้แต่สิ่งชั่วๆตอบแทนขอบคุณค่ะ